มาค่ะชาวราศี ธนูยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Birdeyeview นะคะขอดูก่อนดูโพยก่อนว่าธนูหรือเปล่าคุณพี่ ใช่ธนูไหม ต้องธนูแหละเพราะว่ากลุ่มเราดูไปแล้วมาธนูจริงด้วย สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับชาวราศีธนูนะคะเข้าสู่ Channel Birdeyeview ค่ะ วันนี้เนี่ยประกอบไปด้วย3ส่วนเนาะคนโสดคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนแล้วก็คนมีคู่ คนโสดชาวราศีธนูความรักความสัมพันธ์คุณในอดีตค่ะ ผูธนูบางคนเนี่ยไม่ move on นะ มีบางคนที่อยู่ในความรู้สึกมีบางคนที่ยังอยู่ในความคิดถึงมีบางคนที่ยังแบบส่งผลต่อความรู้สึกคุณมาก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  แล้วนึกว่าชาวราศีธนูมีหลายๆคนเลยที่รู้สึกแบบ ไม่ค่อยแฮปปี้กับเรื่องของความรักในชีวิตสักเท่าไหร่ มาดูกันในเดือนนี้ชาวธนูเป็นไงบ้างคะ หุยเดือนนี้ชาวธนู มีรักโรแมนติก เข้ามาในชีวิตเรียกได้ว่ามีโอกาสในเรื่องของความรักเข้ามา ทีนี้คนที่เข้ามาในเรื่องความรักของคุณนะคะเขาเป็นคนที่เพิ่งจบ เพิ่งเลิกลาในเรื่องความรักมาแต่ทีเนี้ยประเด็นคือ เขาอะยังไม่ได้เคลียร์ตัวเอง 100% นะอาจจะมีความคาราคาซังกับ connection เก่าหรือว่าคนเก่าๆบางคนในชีวิตค่ะ คนคนนี้เขาเป็นใครอะคะ นึกว่าคนคนนี้เขาเป็นคนที่เงียบๆนิ่งๆไม่ค่อยพูดเยอะเป็นคนเรียบร้อย ใช่น่าจะเด่นไปทางพวกธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกค่อนข้างสูง เขา น่าจะอายุมากกว่าคุณค่ะหรือว่าน่าจะเป็นผู้ใหญ่กว่าคุณ คนคนนี้เนี่ยเขาน่าจะมีแกปหรือช่องว่างทางวัยกับคุณค่อนข้างเยอะพอสมควรอะไรเงี้ย ทีนี้มาดูกันว่า แล้วคุณและเขาเข้ามามีบทบาทในชีวิตกันเป็นยังไงบ้าง ประเด็นก็คือคนคนนี้เขาไม่ได้เดินหน้าเข้าหาคุณด้วยนะคุณอาจจะ ใช้คำว่าอะไรดีมันเหมือนกับคุณและเขามีโอกาสได้มาพูดคุยกันมีโอกาสได้มาสื่อสารกันมีโอกาสได้มาสนิทกันแล้วมันกลายเป็นว่ามันเป็นความสบายใจในชีวิตให้กันและกันได้ แต่นกติงคุณอยู่นิดนึงชาวราศีธนู คนคนนี้เขาอาจจะไม่ได้เคลียร์ตัวเอง 100% จากความสัมพันธ์นี้หรือว่ากับ relationship นี้ วันนี้ไม่ค่อยสบายนะทุกคนเพราะฉะนั้นต้องเร่งลำโพงกันเอานะสู้ๆนะ เอาคำเป็นไงบ้างคะ ถ้าถามในมุมนกอะ โห ชาวราศีธนู นกอะกลัวใจมากเลย ว่าคนคนนี้เขาจะกลับไป return กับคนรักเก่าเขา คนที่เขาเลิกลามา หรือว่าคนที่เขาจบมา เพราะว่าอย่างที่นกบอกเนาะ ช่วงเวลาที่คุณเข้าไปในชีวิตเขาอะค่ะ เขามีปัญหากันจริง หรือว่าเขาเลิกกันจริงนั่นแหละ แต่ประเด็นคือเขายังไม่ได้เลิกกันขาด ความที่เขาไม่ได้เลิกกันขาดอะ มันอาจจะทำให้หลายๆอย่างในความสัมพันธ์อะ มันยังมีเยื่อใยต่อกันอยู่ บอกแล้วคนคนนี้นกว่าเขายังไม่ได้เคลียร์ตัวเอง ทีนี้ความรักครั้งนี้มันอาจจะเป็นอุปสรรคในชีวิตคุณ บางคนเขาไม่ใช่คนไกล ไม่ได้มีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วนกว่าการเข้ามามีบทบาทในเรื่องความรักของคนคนนี้ในชีวิตคุณน่าจะเร็วมาก แล้วก็ปุบปับกระทันหันมาก ลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์คุณไม่ก็เขาเนาะ เมษสิงห์ธนู ธนูไม่ก็พฤษภกันมังกร ขอดูไพ่สีขาวหน่อย โอ้โห codependent ขึ้นน่ะ นกว่าเขามีสิ่งที่เขายึดติด หรือมีสิ่งที่เขายังไม่ได้สลัดออกจากชีวิตแบบชัดเจนขนาดนั้น ชื่อคุณชื่อเขาชื่อเล่นนามสกุล B boyfriend G girlfriend I ice cream นะคะ เพราะฉะนั้น นก ไม่รู้ว่านกแค่รู้สึกว่ามันไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่ปลอดภัยกับชาวราศีธนูขนาดนั้นในการดึงคนคนนี้หรือว่าดึง relationship นี้เข้ามาในชีวิต ชาวธนูคนคุยไม่ชัดเจนความรักความสัมพันธ์ของคุณในอดีตค่ะ นกรู้สึกว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณและก็เขานะคะ คือโอเคแหละ จุดที่เป็นในตอนนี้มันมีการคุยกันประมาณหนึ่งว่าคุณคุยกันอยู่นะ เรียนรู้กันอยู่นะ ศึกษากันอยู่นะ ทีนี้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขาอะค่ะ มันมีความเผื่อใจสูงมาก ถ้าไม่ work ไม่โอเคก็ต้องแยกย้าย เพราะนกว่าคุณทั้งคู่เข้าใจในหลักในความสัมพันธ์ละกัน ค่อนข้างเข้าใจกับรูปแบบของ relationship ที่อยู่ด้วยกัน และในเดือนนี้เป็นไงบ้างคะชาวราศีธนู โห เดือนนี้เนี่ย มันเป็นเดือนที่ ชาวราศีธนูค่ะ คุณอาจจะต้องตัดสินใจ นกว่าความสัมพันธ์ เอางี้ นกว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณแล้วก็คนคนนี้จะมีบททดสอบ มันมีเรื่องหึงหวงเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ แต่นกบอกเลยว่าถ้าคุณผ่านไปได้ คุณมีเกณฑ์ได้คบกัน แต่ถ้าคุณผ่านไปไม่ได้ ความสัมพันธ์นี้ก็คือแยกกันเลยค่ะ แยกแบบจบกันแบบไม่ได้ราบรื่นด้วย แยกแบบค่อนข้างแย่ ทีนี้มาดูกัน คุณรู้สึกยังไงกับคนที่คุณคุย มันเป็นไวเวอร์ซ่าเนาะ มันสลับกันได้ คือคุณก็ประเมินข้อดีแล้วก็ข้อเสียกับ relationship นี้แหละ คือคุณไม่มั่นใจค่ะว่าคุณรักคนนี้ไหม แต่รู้ว่าชอบอะชอบแน่ๆ แล้วก็ประเด็นคือคนคนนี้ มีหลาย ๆ อย่างที่คุณอยากใส่ความพยายาม มีหลาย ๆ อย่างที่คุณอยากทุ่มเท แล้วก็คุณอยากใช้ความดีในการเข้าหาเขา อยากเป็นคนในเวอร์ชั่นที่ดีขึ้น อยากเป็นคนในเวอร์ชั่นที่ประคองความสัมพันธ์ได้มากขึ้น อยากเป็นคนที่ทำให้เขาเห็นว่า เอ้ย คุณเป็นคนที่เป็นที่พึ่งได้นะ เป็นคนที่ดูแลเขาได้นะ เดือนนี้เป็นไงบ้างอะแล้วเขารู้สึกไงกับคุณนะ เขาก็สม่ำเสมอกับคุณที่สุดแล้ว แต่ทีนี้ประเด็นคือเขาก็ไม่ได้ปิดโอกาสตัวเองค่ะ เขาก็มีโอกาสแล้วก็มีทางเลือกอื่นๆเข้ามาในชีวิตด้วย มันก็มีอะที่เขาพูดเรื่องจริงแล้วก็พูดไม่หมดกับคุณ ทีนี้ประเด็นคือ เขาอะสาเหตุที่เขายังเปิดทางเลือก เพราะว่าจริงๆเขาก็เข้าใจหลักการของความสัมพันธ์นี้ว่าอ่ะมันก็ยังมีอิสระซึ่งกันและกันเนาะระหว่างคุณแล้วก็เขา ทีนี้เอาอ่ะเขาจะทำไงกับคุณในเดือนนี้ก่อน คือนกว่าเดือนนี้เขาอาจจะเป็นคนที่ต้องตัดสินใจ นกว่าถ้าเขาเลือกที่จะให้โอกาสคุณน่ะมันก็มีเกณฑ์ได้ไปต่อสูง แต่โอกาสที่เขาจะไม่ให้โอกาสคุณก็มีเหมือนกันค่ะ มัน 50-50 มากๆสำหรับเดือนนี้ของชาวราศีธนู มันเป็น vice versa นะมันสลับกันได้นะ ทีนี้มาดูกันค่ะ เขาแล้วคุณล่ะคะทำยังไง คือนกว่าเดือนนี้มันมีเรื่องให้คุณหึง มีเรื่องให้คุณห่วงเขา มีเรื่องให้คุณรู้สึกไม่ค่อยโอเค ทีเนี้ยประเด็นคือนกว่าพอความรู้สึกคุณมันลงกับคนคนนี้มากขึ้นน่ะ แต่ว่า status มันไม่มีอ่ะ มันก็เลยทำให้หลายๆ ครั้งคุณอาจจะแสดงความเป็นเจ้าของกับคนคนนี้ โดยที่คุณก็ไม่ได้รู้ตัวค่ะว่า คุณแสดงออกชัดขนาดนั้น เอาคำเป็นไงบ้าง ในมุมนกนะ นกรู้สึกว่าเอาคำระหว่างคุณแล้วก็คนคนนี้อ่ะ มันแบ่งไปได้2เคสเลยค่ะ มันจะมีทั้งเคสที่ชาวราศีธนูไปง้อเขากลับมาได้ แล้วก็มีทั้งเคสที่ชาวราศีธนูง้อคนคนนี้กลับมาไม่ได้เหมือนกัน แต่นกบอกเลยว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องเล็ก มันแอบเป็นเรื่องใหญ่ คือถ้าง้อกลับมาไม่ได้ มันก็อาจจะคุยกันได้แบบ อาจจะไม่ได้คุยกันสักพักอะหรือเป็นความสัมพันธ์ที่เงียบๆกันไปสักพัก ลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์คุณแม่เขาสิงห์มังกรพิจิก โอ้โห take a chance นกว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงเนาะในความสัมพันธ์นี้ แล้วนกก็รู้สึกว่า โอ้โห ดูสิ obstacle ขึ้น บอกแล้วว่า คุณต้องไม่ง้อนะ <laughs> ชื่อคุณชื่อเขาชื่อเล่นนามสกุลค่ะ C cat แมว R Ram G girlfriend แล้วก็ C zebra ม้าลาย ต้องง้ออ่ะ นกว่าความสัมพันธ์เนี้ยมีใครบางคนที่เป็นคนอายุน้อย หรือถ้าเป็นผู้หญิงนะจะเป็นคนอายุน้อย แล้วนกว่ามีคนเมาเรื่องของคุณ มีคน gossip เรื่องของคุณ ถ้าคุณเป็นผู้ชายจะเป็นคนที่ผิวคล้ำกว่าเขาหน่อย ผิวแทนกว่าเขาหน่อย flirt บอกแล้วว่าขั้นตอนในความสัมพันธ์เนี้ย โอ้ยนกไม่ค่อยสบายนะคะ ขอโทษที มันอยู่ในขั้นตอนการกำลัง flirt กันกำลังจีบกัน แต่ถ้าสมมุติว่าคุณข้ามตรงเนี้ย หรือว่าคุณไม่ตาม rules อะไม่ตามเกมอะไม่ตามกฎของความสัมพันธ์ที่มันยังไม่ชัดเจนอะมันก็จะทำให้คนคนนี้เขารู้สึกไม่โอเคได้ ไปกันต่อกับคนมีคู่ชาวธนูกันดีกว่าค่ะ ชาวธนูค่ะ คุณและคู่เนี่ยมักจะมีปัญหากันในเรื่องเดิมๆ ทีนี้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขาอะมันมีความ action นะ มีความพยายามในความสัมพันธ์นี้ในการอยู่ด้วยกัน แต่ก็มีหลาย ๆ อย่างในความสัมพันธ์นี้เหมือนกันค่ะ ที่มันแบบมีเรื่องของความหนึ่งไม่ไว้ใจ ไม่เชื่อใจ ระแวงตลอดว่าจะมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นกับความสัมพันธ์นี้ต่อไป ในเดือนนี้เป็นไงบ้างชาวธนู คุณก็ต้องหยุดได้แล้ว มีคนทำอะไรลับหลังในความสัมพันธ์นี้ แล้วทีนี้ประเด็นคือไอ้สิ่งที่ไปทำอะไรลับหลังมาเนี่ยนะคะ มันยังไม่ถูกโป๊ะในเดือนนี้ นกบอกก่อนว่ามันยังเป็นความลับอยู่ มันยังไม่ใช่สิ่งที่พับลิกแต่นกบอกได้เลยว่าถ้ามันโป๊ะมันมีโอกาสสูงมากเลยค่ะ ที่ทำให้คุณและรักครั้งนี้จะไม่ได้ไปต่อ คุณรู้สึกยังไงกับคนที่คุณคบ คุณรักเขาที่สุดแหละ เขาเป็นคนที่คุณนิยามได้ว่ามันเรียกว่าความรัก แต่ทีนี้ประเด็นก็มันมีหลาย ๆ อย่างและนิสัยในความเป็นคุณในหลาย ๆ ครั้งค่ะ ที่มันทำให้ความสัมพันธ์มัน toxic อะนกไม่ขอชี้โยงไปในสิ่งที่มันชัดเจนขนาดแบบนอกใจ หรืออะไรต่างๆ เอาเป็นว่ามันเป็นปัญหาละกันที่ทำให้ความสัมพันธ์มัน toxic บางคู่ก็ไม่ได้มีปัญหาเรื่องนอกใจไง บางคู่ก็เป็นปัญหาเรื่องคำพูดโซเชียลมีเดียอะไรเงี้ยก็มี คู่คุณเขารู้สึกไงกับคุณคะมันเป็น vice versa มันสลับกันได้ เอาจริง ๆ เขาโคตรอยากได้ความแฟร์ความยุติธรรมในความสัมพันธ์นี้เลย เขาพยายามในการ save ใจแล้วก็ save ความรู้สึกเขาทุกอย่างเลยค่ะ เท่าที่เขาจะทำได้ แต่ว่าคือถ้าถามในมุมนกเขารักคุณมากนะ แต่ยิ่งเขารักคุณมากค่ะ เขาก็ยิ่งรู้สึกว่ามันมีหลาย ๆ ครั้งที่เขารู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้ถ้าเขาจะอยู่แล้วรอดเขาต้องใช้สมองต้องใช้เหตุผลในการอยู่ความสัมพันธ์นี้ ในเดือนนี้เขาทำยังไงคะคือให้นกพูดตรงๆในเดือนนี้เขาไม่รู้อะไร ไม่รู้นกว่าถ้าคุณไปทำอะไรลับหลังเขาหรือทำในสิ่งที่คุณไม่ได้บอกเขาอะเขาไม่รู้ แต่มันแอบมีความระแคะระคายนิดนึงคือ คู่คุณอะก็ sense ดี feel แบบเขาอาจจะรับรู้ได้ว่าเฮ้ยฉันว่ามันมีความตะแหม่งตะแหม่งกับความรักของเราอะแต่แค่ไม่รู้ว่ามันคืออะไร ซึ่งในเดือนเนี้ยคุณ tricky อะค่ะ คุณพูดเรื่องจริงแล้วพูดไม่หมด แล้วนกบอกเลยนะ ถ้าคุณคิดว่าที่ผ่านมานะ คุณจะแก้ไขปัญหาได้ ด้วยคำพูด ด้วยการกระทำ ด้วยการง้อ หรืออะไรของคุณก็ตาม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะพูดยังไงดี เดือนนี้มันเป็นชนวนละกัน ที่นกว่ามันยาก เพราะฉะนั้นถ้าคุณมาดูและรู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในอนาคตมันคืออะไร นกอยากให้คุณหยุด นกขอร้อง เพราะสิ่งที่ไพ่นกเห็นน่ะ นกว่าถ้าคุณหยุดอ่ะ มันดีกว่า อันนี้นกพูดจริงๆ พูดแบบจริงจังเลย คุณหยุดแล้วมันดีกว่า คุณหยุดแล้วมันโอเคกว่า ถ้าคุณไม่หยุดนะ สิ่งที่คุณทำในเดือนนี้เนี่ย มันจะส่งผลให้คุณเลิกกับเขาได้เลย ในอนาคต นกไม่รู้ไงว่ามันเป็นเรื่องอะไร เอาจริงนกไม่ได้อยากฟันธงค่ะ แล้วนกก็ไม่อยากเปิดเพื่อฟันธงด้วย เพราะนกรู้สึกว่า ด้วยความที่พอดวงมันเป็น general มันมีหลายคู่มากเนาะ หลายความสัมพันธ์ อยู่ๆไปบอกว่าคู่เขานอกใจมันก็ไม่ แล้วถ้าอีกคู่หนึ่งเขาไม่ได้นอกใจอ่ะ เพราะฉะนั้นนกอ่ะจะไม่ได้ฟันธงไปทางความนอกใจหรืออะไรต่างๆ แต่เอาเป็นว่าสิ่งนี้ละกัน มันเป็นสิ่งที่คู่ของคุณ จะไม่ให้อภัยคุณ หรือเขาให้อภัยคุณได้ยากมากค่ะ แล้วนกบอกเลยว่าโอเค มันยังไม่โป๊ะในเดือนนี้ ยังไงก็ไม่โป๊ะ นกบอกเลย คุณเซฟแน่นอนเดือนนี้ แต่นกไม่รู้นะ คุณต้องดูไปเรื่อยๆ กับช่อง Bird Eye View ของเรา ว่ามันจะไปโป๊ะเดือนไหน ลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์มังกร พฤษภกันมังกร แล้วก็เมษสิงห์ธนู Sadness นกว่าคุณจะทำในสิ่งที่เขาเศร้า คุณจะทำในสิ่งที่คู่ของคุณเขาแอบรู้สึกว่าแบบ ทำไมวะ ทำไมถึงทำแบบนี้ ทำไมถึงเลือกที่จะทำแบบนี้ ชื่อคุณชื่อเขาชื่อเล่นนามสกุล C cat mail U UFO R run แล้วก็ C zebra มาลาย คือคุณนะ นกบอกคุณก่อนว่าถ้าคุณคิดว่าคุณเนี่ยสามารถรั้งเขาไว้ได้ขนาดไหน หรือทุกครั้งที่ความสัมพันธ์มันมีปัญหาแล้วคุณยื้อเขาได้ด้วยอะไรก็ตามนะคะ บอกเลยว่า เดือนนี้มันยังไม่โป๊ะไง คุณก็ยังมีเขาอยู่ แต่ถ้าเดือนอื่น นกไม่มั่นใจ และนกบอกเลยว่าเรื่องนี้มันโป๊ะแน่นอน จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับชาวธนูของเรานะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ มันอาจจะเป็นไวท์เวอร์ซ่าก็ได้ อาจจะเป็นชาวราศีธนูก็ได้ที่เป็นคนโดนกระทำนะคะ วันนี้นกลาไปก่อน ขอบคุณที่ไว้ใจดูดวง <laughs> สวัสดีค่ะ